Drop it.
โอเคครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นคลิปรวมการ์ดนะครับ ตามหาตัวละครนะครับ อ่ะ โอเค ใบแรกนะครับ เขามีสีเทานะครับ อ่ะ แปลงวาดพุทธ อ่ะ ต่อไปนะครับ สุนัขจิ้งจอก อ่ะ คู่ต่อไปนะครับ ปลาการ์ตูนสีฟ้า อ่ะ คู่สุดท้ายนะครับ ปลาการ์ตูนสีฟ้า อ่ะ โอเคครับ วันนี้ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ